ท่านราชา ราชา
อืม อืม
ท่านปลอดภัยแล้ว ข้าพาท่านหนีมาในที่ที่ท่านคุ้นเคย ถ้าเช่นนั้นกระหม่อมขอตัวลาก่อน ท่านราชา
เอ้ย เฮ้ยอีโพ
อะไร
เราไปต่อดีป่ะ
รอพลังของใช้กลับมาก่อน
เฮ้ยฉันมีของให้
อืม
นี่ไง
โอ้โหไอ้นี่นี่เองก็ว่าอยู่ว่าหายไปไหนหาตั้งนาน ไปอยู่กับแกได้ไงเนี่ย
ตอนแกไปน่ะฉันขอฉันขอส่วนหนึ่งของแกไว้ไงล่ะ
แล้วคอบล่าล่ะ
ไม่ได้อยู่ตัวแกเหรอ
ไม่ ไม่ได้อยู่กับแกด้วย
ไม่ได้อยู่ฉันเถอะ
เวรแล้วชิบหายแล้ว
อ๋อแต่ไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็โผล่มาเราวะ
ล้อเลยนะ
เออ
ความจริงแล้วก็อยู่ในร่างกายฉันนี่แหละ ปิดแอร์ด้วยหนาว
อ่าโอเคงั้นรอมันพักฟื้น
โอเค แกก็อยู่พักกันยาวๆ
อืม
เดี๋ยวฉันที่เหลือฉันจะจัดการต่อเอง
ได้
ให้นะไม่ทวงคืน
เอาเลยเอาเลยไม่คืนไม่คืน
เอา
อ่าฮะอยู่กันที่นี่เองอย่างนั้นนะ ฉันสัมผัสได้ถึงพลังของพวกนายยังไงล่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ฉันจะมายืนเบียดกันทำไมล่ะเฮ้ย
เอาหน้าความปลอดภัยไง
Security guard ไง
มาทำอะไรกันที่นี่เยอะแยะอย่างนี้เรา ข้าว่าจะเป็นการรบกวนองค์ราชามากเกินไปแล้ว ไปข้างนอกกันดีกว่าไหม
ก็ได้
เด่นนะ ไปกันเถอะ
ฉันจะปล่อยให้พวกนายจัดการแล้วกัน ดัตเบด จัดการให้ฉันด้วยแล้วกันกูเผ็ดแล้ว
แก กล้าบังอาจเอาตัวพี่เข้าไป
ฉันก็ไม่ต้องการหรอกเขาไปไหนก็ไปเถอะ
ห้ามอะไรอยู่ได้จัดการมัน เฮนจิน
Thousand Driver. Zetsumetsu Evolution. Break Horn. Perfect Rise.
Rabbit! Tank. Best match!
เฮนชิน
Are you ready? Hagane no Moon Salto Rabbit Tank!
What? フューチャータイム。時代未来仮面ライダーウォスウォ
Kamen rider world อนาคต กับเวลาอยู่ข้างผมแล้ว
Back baby.
พวกเจ้าสองคนจะไม่มีทางหลบ ท่าไม้ตายของผมได้
タイムエクスプロージョン。
ผมบอกแล้วอนาคตกับเวลาอยู่ข้างผม ท่านราชา ท่านราชาน่ะ อย่าไม่มีผู้ใดเข้ามายุ่งกับท่านได้หรอกนะ เอาละ ลุกขึ้นเถิดท่าน จะอีกสักยกไหมล่ะ
ไปจัดการมัน
ท่านประธานคะ ดิฉันมาแล้วค่ะ
ต้นนน
โอ้โอ้ย ใจเย็นก่อนก็ได้
コブラライダーシステムエボリューション。
ผมหมดหน้าที่ของผมแล้ว ฉะนั้นผมขอลาละ
นี่นาย ฉันจัดการเองได้ไหม
ได้
เรื่องนี้เป็นเรื่องของพวกเรา
งั้นไปจัดการเลยฝากด้วยนะ
ท่านประธานคะ จากที่ดิฉันได้คำนวณแล้ว เข็มขัดบัคไวเซอร์ที่ท่านใช้เมื่อกี้ มันมีผลต่อระบบประสาทของท่าน ทำให้ร่างกายของท่านพังได้ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านต้องรีบสร้าง Zero One Driver ให้เสร็จค่ะ
เออเออรู้แล้วนะ
ท่านประธานคะ ขออนุญาตนะคะ
โอ้ยเบาเบา โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้อืมอืมอืม อืมอืมเบาโอ้ยโอ้ยเบาไอ้เหี้ยเบาโอ้ย
โอ้โหน่าสนใจดีดิพลังของพวกแกถ้าฉันได้รับมาแล้วก็อีโวคนนี้จะต้องแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน
นี่พี่ มาร่วมกับฉันสิ
แล้วทำไมแกถึงมีเข็มขัด
ถ้าอยากรู้ก็เข้าร่วมกับฉันสิ
พวกแก ทรยศพวก Dark Dimension
ถ้าความคิดเห็นของทุกคนไม่ลงรอย
เราคงต้องจบความสัมพันธ์ของเราสามคนแล้วล่ะ
ความสัมพันธ์อย่างนั้นเหรอ รู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่พวกแกพูดมาทั้งหมดนั่นเป็นแค่เรื่องจอมปลอมที่ฉันสร้างขึ้นมาเองทั้งนั้น
ตั้งแต่เริ่มต้นอย่างนั้นเหรอ
น่าเบื่อที่สุดเลย เรื่องแบบนี้ไปละ
นี่แก เฮ้ย
แค่นี้เองเหรอพลังที่ข้าอยากได้เนี่ย
เฮ้ย
โถ่ยแม่งไม่มีพลังมากกว่านี้นะ
แกอยากได้พลังอย่างนั้นเหรอ
ใช่สิ
ถ้าแกอยากได้พลังแกก็ต้องยอมรับด้านลบของแกก่อนสิ
ก็ต้องยอมรับอยู่แล้วสินะ
แกแน่ใจเราจะรับพลังด้านลบของแกได้
ก็แน่สิวะ
แกเป็นคนปฏิเสธฉันออกมาเองนะ
นั่นก็แค่อารมณ์ชั่ววูบยังไงล่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฉันให้พลังแกก็ได้ ถ้าอย่างนั้นล่ะ
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวละพลังที่บัตรออเรนมอบให้กับแกนะ ได้แค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ
มันจะประมาทพวกแกมากเกินไปหน่อยสินะ พวกแกเนี่ยมันอ่อนแอจริงๆเลย
พวกแก
โดนในกระจอกอย่างสองคนนี้ตบอย่างนั้นเหรอ กลับไป
เดี๋ยวก่อน
ฮึ
เฮ้ย
แกอะยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ
มาแล้วยังหั่นเหรอ คุ้มค่าการที่ยอมแบ่งพลังให้ไปจริงๆ
เออ กลับมาแล้ว
งั้นเราตีกันอ่ะไม่สนุกเลย มาร่วมมือจัดการมันดีกว่า สนุกขึ้นมาก
ได้
ขอลองพลังหน่อยได้ไหม
พลังที่เก่งนักเก่งหนางั้นเหรอ
อีกแล้วสินะ เข้ามาเลย
Standby ตรวจมาตราและชีวกายภาพ มาตราและชีวกายภาพถูกต้อง สวัสดีครับคุณโอม ผมคืออีดิทระบบป้องกันภัยและ เอ ไอ อัจฉริยะของคุณเลดครับ คุณเลดได้ทิ้งข้อมูลนี้ไว้ให้กับคุณครับคุณโอม
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นยังไงบ้างล่ะกับพลังที่ไม่ใช่ของแกน่ะ
แก ขึ้นพลอยมานะ
ได้แค่นี้เองเหรอ
ทำไมกัน
เจอนี่หน่อย มาเลย
พลอย พลอย
เฮ้ย พลอย
ライダータイム。